สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสองราคาถูกถูกขนาดไหนถูกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับมีอยู่ 3 คันนะครับ3รุ่น 3 คัน จะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวตามไปชมกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้ากดกระดิ่งแล้วเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆใน ช่องของผมนะครับคลิปของผมจะเด้งไปที่โทรศัพท์ของท่านท่านอาจจะได้เห็นก่อนใครและก็อาจจะได้ตัดสินใจก่อนใครเพื่อนเหมือนครั้งที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันทุกคนเลยครับมาดูตัวเจ้าตัวเล็กสุด ก่อนนะครับเป็น L3408 ครับเป็นคานบน นะเป็นคานบนนะฮะ รุ่นนี้เป็นคานบน ใครที่บางคนก็ชอบคานบนบางคนก็ชอบคานล่างนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับมีเล่มมีทะเบียน มีเล่มมีทะเบียน เครื่องเดิมๆครับ ไม่มีการทำสีนะครับไม่มีการทำสี พวก บอดี้นะอาจจะหลุดหายไปบ้างนะครับตามหาไม่ได้แล้วนอกจากไปหาซื้อตามอะไรนะครับก็ตามขายตามสภาพนะครับคันนี้ ขายตามสภาพบอกเลย ราคามันถึงถูกนะฮะ ยางนี่ก็ ถือว่าดีนะครับซูเปอร์สโตนด้วยนะครับยางดอกยางยังสูงอยู่เลย แต่ยางหน้านี่ก็ พิภพผู้พินโยนะครับโล้น <laughs> เนี่ยโล้นนะครับแต่ตามสภาพเดี๋ยวเราฟังราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันก่อน นี่ว่ามีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ผานนี่ก็เป็น ผาน5นะครับ ก็ตามสภาพนะครับเนี่ยก็มีผุ แหละผุเลย อย่างผุนั่นแหละ แต่เปลี่ยนใบได้นะครับโครงดี เปลี่ยนใบได้ ราคาเปิดอยู่ที่ 115,000 บาทครับ 115,000 บาทเท่านั้นอุปกรณ์2ชิ้นครับ ก็อาจจะไปสภาพนี้ราคานี้ก็ใช้งานได้นะครับแต่ต้องอาจจะเอาไป modify สักนิดนึงให้มันแบบเข้าที่เข้าทางนะครับบอกตามตรงนะครับต้องเอาไป modify สักนิดนึงแต่คือสตาร์ทได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ ช่างมาสตาร์ทให้ดูนะครับตอนนี้ช่างเขาพักอยู่ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ พักเท้าอะไรผุเนาะก็เหล็กหรือว่ายังไม่ผุนะครับ ยังไม่ผุ ถามว่าตัดท่อนหรือยัง รถคันนี้ปี52ครับมีเล่มมีทะเบียนนะครับมีเล่มมีทะเบียนสามารถเอาไปเข้าไฟแนนซ์ได้ในยามที่เราฉุกเฉินในเรื่องของเงินทองนะครับ มีเล่มมีทะเบียนพร้อมโอนเลยนะฮะ ราคา 115,000 บาท 34 แรงครับปี52ไมล์ไม่ต้องถามนะครับ อาจจะขาดไปแล้วแหละนะครับ ไมล์ 4,700 ตอนนี้แต่มันน่าจะขาดไปแล้วแหละ แบตเตอรี่อยู่ไหนนู้น เดี๋ยวจะให้ช่างมาดู ช่างกำลังพักอยู่ ระหว่างที่รอช่าง เดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น 45 4508 นะครับ อันนี้ก็มีเล่มมีทะเบียนเหมือนกันนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 180,000 บาทครับ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้น มีด้านหน้า ด้านหน้าตราช้าง รถเดิมๆครับ ไม่มีการทำสี ถามว่าตัดท่อนหรือยัง ไม่แน่ใจ ดูเอาเองนะครับ ตั้งแต่ปี 52 ถ้าไม่เปลี่ยนคลัตช์นี่ก็คงจะเป็นเรื่องแปลกนะฮะ ส่วนผานหลังนี่เป็นผานตราช้างครับ เป็นผานเฮฟวี่ตราช้างด้วยนะ น่าจะเป็น 26 อะไร 20 20 อะไรนะ ป้าย 22 ไม่ใช่อ่ะ 22 22 6เหรอ 22 หรือ 24 22 6 นะครับ ดูช่วงด้านหลัง นี่ เดิมๆเลยครับ ไม่ นี่แห้งนะฮะ แห้ง พวกไม่รั่วไม่ซึมเลยนะ ข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมเลย แห้งๆเลยนะ เพลาแห้ง แต่ก็มีสนิมนะ เป็นสนิม สนิมบ้างนะ รถอาจจะจอดนานนะครับ แต่ยางนี่ก็ 60% ยางนี่ก็ 60% ครับ ราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะฮะ คันนี้ ไมล์ 7,000 กว่านะครับ โอ้โห ไมล์ 7,000 กว่า เบาะนี่ก็สภาพพังแล้วฮะ เบาะนี่ไม่บอกว่าสภาพยังไงก็คือพังแล้วนะครับ <laughs> ตามสภาพนะ สีเสือไม่ผุนะ สีไม่ผุนะเนี่ย ไม่ผุ ไม่ได้ทำสีใหม่ด้วยนะ เดิมๆเลยฮะ เพราะที่นี่เราไม่ได้ทำสี ดูช่วงล่าง เยิ้มไหม ตามสภาพเลย มันก็มีรั่วนิดนึง น่าจะเป็นซีล ตัวนี้น่าจะเป็นซีลนะครับ ดูเครื่อง อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ฮะ สตาร์ทไม่ได้เพราะไม่มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ถอดออก นี่ครับ คันนี้ 180,000 บาทนะครับทุกคน แล้วมาดูคันใหญ่ขึ้นมาอีกนะ อันนี้เป็น M70 นะครับ อันนี้เป็นรถที่ร้านเลยนะครับ รถที่ร้านเลย เรียบร้อย ซ่อมแซมเช็คเรียบร้อยนะครับ ตัดท่อนเรียบร้อย คันนี้ ตัดท่อน เพราะว่าต้องเปลี่ยนคลัตช์นะครับ เปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อยแล้ว ระบบอุปกรณ์ เบาะนะ ปกติก็คือถ้าถึงฤดูการทำไร่มัน ก็เอาคันนี้แหละไปไถนะครับ นี่ ข้างหลังนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทะเบียนสุโขทัย แห้งนะครับ เพราะว่าซ่อม คันนี้ซ่อมแล้วนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อย ผานนี่เป็นผาน 26 นะครับ ผาน 26 7 ผาน 7 นะครับ 26 นิ้ว คันนี้ 390,000 นะครับ คันนี้ 390,000 บาท คันเนี้ย 390,000 บาทนะครับ M70 คันนี้ สามคันนะ จอดอยู่ที่นี่สามคัน เป็นรถที่ร้านนะครับ มาดูได้ครับ มาต่อรองกันได้ อยากได้ละ เรื่องราคาเรื่องอะไรก็มาลองมาสอบถามดูที่นี่นะครับ สามคัน เป็นไงฮะ ก็คงจะถูกอกถูกใจนะ ผมว่านะ น่าจะถูกใจหลายๆคน อย่างยิ่งคันนั้นนะราคาถูก 115,000 บาทนะครับ ก็เอาไป modify นะครับ แต่เครื่องติดนะ เครื่องติด คันนี้ไม่ต้องติด แต่ว่าลูกน้องป้ายังไม่มาเลย ลูกน้องป้าไม่มา ผมก็คงจะไม่รอแล้วแหละ เดี๋ยวให้ป้าส่งวิดีโอมาให้ผม เพราะว่าผมจะต้องรีบไปอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรธน์พล ฅนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ยกไฮดรอลิกหน่อยลูกพี่ ยกไฮดรอลิกโชว์หน่อย ยกไฮดรอลิกข้างหลังโชว์หน่อย ขึ้นลงเร็ว ขึ้นเร็ว ลงเร็ว หลังหน่อย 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 เดี๋ยวลองวิ่ง ลองวิ่งเดินหน้า ขึ้นแล้วก็เดินหน้า ถอยหลังเดินหน้า เออ PTO มันทำงาน เอา PTO ลงนะ PTO มันทำงาน เอา PTO ลง อ๋อ มันค้าง เราเดินหน้า เดิน ลองวิ่งดูสักหน่อย โอเค พอ
ติดว่าเก่งมาก
โอ้ นี่ก็ช่างเหมือนกัน ก็ช่างทำพอเป็นอยู่ <laughs> เราลอง ผู้ใหญ่ลองเดินหน้ามา เดินหน้า
ฐานต้องขึ้นมาฐาน
ขึ้นละ ขึ้นละ
ไปแล้ว
เดินหน้าถอยหลัง วิ่งเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ ลองดูโฟหน่อย
เอาเกียร์มา
ผู้ใหญ่ก็เป็นมาแล้ว รถไถขับไม่เป็น มันรู้ไปสิ <laughs> อันนั้นคันเร่ง อันนั้นโล อันนั้นไอ้คล้ายๆเกียร์นั่นนะ เดินหน้าไปเลย ซ้าย ซ้ายไป ซ้ายไป เอาเลย เดี๋ยวดูไอหน่อย เดี๋ยวดูไอหน่อย อย่าเพิ่งเอาลงนะ เดี๋ยวผมดูไอแป๊บนึง ลองเร่งเครื่องสุดๆ เร่งสุดๆเลย โอเค